<coughs> นะ <coughs> เป็นอะไรช่าง <laughs> ไม่ใช่ อุรุชาเจองานยากค่ะ พอเจองานยากปุ๊บนะคะ ขออนุญาตคุณลูกค้าเลย อัดงานแบบเต็มๆไปเลยค่ะนะคะ ถ้าเจองานยากเนี่ย อุรุชาก็จะ เอ่อ มีประสบการณ์ในส่วนนี้ นี่หน้านี้นี่ให้ยากเต็มสิบเลยนะ นะ ให้ยากเต็มสิบ หนึ่ง เนื้อน้อย สอง คางแหลม สาม นะ มีลูกกระเดือกที่แหลม อ่า นะคะ แล้วก็สี่นะ บริเวณใต้คางลงไปอ่ะ คือเนื้อจะไม่เต็มอะค่ะ นะ มันจะมีร่องตรงระหว่างคอสองข้าง ตรงข้างๆลูกกระเดือกอะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบ ตรงนั้นจะโกนยาก แล้วก็ เอ่อ อีกส่วนหนึ่งที่ยากก็คือ เป็นเคราที่แนบเนื้อ นี่ เคราที่แนบเนื้อจ้ะ นะคะ ขนเขาจะนอนแนบลงไปเลย นะ อุรุชาก็เลยให้เต็มสิบไปเลยสำหรับความยากนะคะ ส่วนในคลิปเนี่ย คุณลูกค้า เอ่อ สนทนากับช่างนะคะ ตลอดเวลา อันเนี้ย อุรุชามองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าอุรุชาเคยชิน นะ บางท่านก็บอก เอ๊ะ ทำไมคุณลูกค้าสนทนาไม่หยุดเลย ขณะที่การหน้าโกนหนวดมันอันตรายนะ ใช่ อันตราย แต่ว่าเราต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ จุดไหนที่เราจะโกนเอามืออีกข้างหนึ่งลงไปกด เพื่อบอกให้เขารู้นะ แตะกดเบาๆนะ บอกว่าเดี๋ยวจะโกนตรงนี้นะ เป็นสื่อสัญญาณบอก เหมือนการส่งซิกอะไรประมาณเนี้ยนะ อุรุชาก็ใช้วิธีเนี้ย เนี่ย อย่างตรงเนี้ยค่ะ อ่ะ กดก่อนแล้วเราก็โกนนะคะ คุณลูกค้าเขาก็จะเข้าใจ พอถึงจุดไหนที่แบบว่า เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่อะไรเท่าไหร่ คือไม่มีผลกับการสนทนาเนี่ยนะ คุณลูกค้าก็สามารถพูดคุยได้นะ พูดคุยได้ปกติเลยนะ อุรุชาก็ทำงานไปพูดไป การกันหน้าโกนหนวดของอุรุชาเนี่ย อุรุชาจะ เอ่อ ให้เวลาอยู่ ไม่เกินสิบนาทีนะคะ ขึ้นอยู่ว่ายากง่าย กรณีนี้งานยาก งานยากอุรุชาก็สิบนาทีค่ะ คลิปนี้อัดอยู่ประมาณสิบนาทีนะคะ ก็ ก็ให้เต็มที่เราจะไม่เร่งรีบนะคะ ไม่ ไม่ขูดแรงหรือว่าไม่อะไรนะคะ ตรงนี้ใช้ความระมัดระวังมากนะคะ กรณีที่เราเจอเคสงานยากแบบนี้เนี่ยนะ ถ้าดึงหนังตึงเกินไปก็อาจจะมีการถากเกิดขึ้น เพราะว่าอุรุชาเคยดึงหนังตึงแล้วก็ถากมาแล้ว ไม่ใช่บาดนะ แต่ถ้าดึงไม่ตึงเนี่ยจะบาดเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ความพอดีนะกับ อ่า หน้างานที่เราเจอนะ อันนี้ใต้คางนะ บอกให้คุณลูกค้าเนี่ย เอ่อ เงยคางขึ้นนะคะ เก็บมีดก่อนนะ <laughs> ให้เงยคุณลูกค้าก็งง <laughs> อ่า ทีนี้มาดูใต้คางตรงนี้เลยนะ ขนนอนนะ นอนมากเลยนะคะ ค่อยๆดึงหนังนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลากขึ้นไปเป็นสเต็ปนะคะ จุดชีพจรอยู่ตรงนี้จ้า ตรงนี้จ้า อย่าไปกดแรงนะจ๊ะ แค่ดึงหนังเบาๆพอ จุดชีพจรถ้าคุณไปกดแรงคุณลูกค้าจะหายใจไม่ออก หรืออาจจะเกิดการไอหรือสำลักขึ้นมา แล้วก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะ แค่ดึงหนังลงไปให้มันตึงพอดี หลังจากนั้นเนี่ยลากใบมีดโกนขึ้นมาเป็นสเต็ปนะคะ อุรุชากันหน้าโกนหนวดจะไม่ลากปืดปืดปืดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะได้ เอ่อ จากหนักกลายเป็นเบานะ อุชาก็จะระมัดระวังอยู่เสมอนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะนะ ลาก ลากหนังให้ตึงนะคะ ตึงให้พอดีนะคะ แล้วก็ดึงใบมีดโกนขึ้นมาค่ะนะ บริเวณที่คางเนี่ย เวลาที่เรากลับไปซ้ำรอบที่สองเนี่ยนะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการถากได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเบามือมากกว่ารอบแรก เอ๊นะ มันจะมีสเต็ปการทำงาน อ่ะ มาถึงข้างนี้นะคะ ข้างนี้เราก็ใช้วิธีการลากหนัง แล้วก็ดึงขึ้นไปเป็นสเต็ปสเต็ป จุดไหนที่ย้อนขึ้นมาได้ก็คือย้อนขึ้นมาเบาๆ จุดไหนที่ย้อนไม่ได้ก็ไม่ย้อนจ้ะนะ ดูตามทิศทางของ เอ่อ เส้นของเคราด้วยนะคะ อ่ะ มาถึงตรงที่เป็นร่องๆเนี่ย ตรงที่อุชาบอกเห็นไหมคะ จะเป็นร่องๆตรงข้างๆลูกกระเดือกลงมาสองข้างคอค่ะนะคะ ก็คือคอไม่เต็มนะคะ ก็จะเป็นร่องทำให้เราเนี่ยกลยาก หรือว่าถ้าสะกิดมีดลงไปก็อาจจะเกิดการเฉี่ยวโฉบหรือว่าบาดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังเป็นที่สุดเลยนะคะ อ่ะ มาถึงลูกกระเดือกแล้วนี่ลูกกระเดือกเนี่ยเขาจะเป็นขนที่แบบว่าไม่ยืนตรงอะค่ะ เขาจะนอนราบลงไปเลย เราก็ต้องค่อยๆนอนใบมีดโกนสะกิดสะกิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ช่วยกันถ่างหนังขึ้นมา แล้วก็ให้ขนเนี่ยมันเด้งตัวขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเก็บไปนะ ตรงไหนที่มัน อ่ายังไม่เรียบร้อยนะคะ ตรงไหนที่ขนมันนอนมากๆเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีการนี้นะคะ เขาเรียกว่าเคราเนาะ ตรงไหนที่เครานอนมากๆ เราก็ปลุกให้มันตื่น แล้วเราก็ ค่อยๆโกนโกน <laughs> โอ้ย อีฉันพากไป อีฉันก็งงไป <laughs> หวังว่านะคะ ทุกท่านที่ดูคลิปคงจะไม่งงนะคะ <laughs> เรียกไม่ถูก อ่ะ เก็บรายละเอียดกัน แล้วก็รูปดูซิเป็นอย่างไรนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอุรุชาใส่ถุงมือแล้วทำงานสะดวกเหรอ กันหน้าโกนหนวด โอ้ สะดวกมากเลยค่ะ นะ เป็นอะไรที่ถนัดมากเลย แต่ถ้าเกิดว่า ถอดถุงมือแล้วกันหน้าโกนหนวดอุรุชาจะกันไม่ถนัดเลยนะคะ ไม่ถนัดจริงๆขอบอกนะคะ ใส่ถุงมือตัดผมกันหน้าโกนหนวดเนี่ยคือฝึกมาตั้งแต่ตอนเรียน แล้วมันก็กลายเป็นความเคยชิน กลายเป็นความถนัดของเราไปแล้ว และถามว่าโกนเกลี้ยงไหมนะ อุรุชาก็จะถามคุณลูกค้านะคะ บางทีคือเราโกนหนวดอะไรเรียบร้อยคุณลูกค้า เอ่อ คุณลูกค้าลุกขึ้นนั่งปุ๊บเขาจะมือลูบๆดู อุรุชาก็ถามว่าเกลี้ยงไหมคะ อ่ะ เกลี้ยง ถ้าตรงไหนไม่เกลี้ยงเราเก็บให้คุณลูกค้าเลยค่ะนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็ถามเขาได้นะ อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ มาถึงบริเวณที่หูนะคะ หูข้างนู้นนะ ขอบหูนะคะ แล้วก็ตรงติ่งหู ใต้ใบหูนะคะ ใช้ความเบามือนะ ขูดขึ้นขูดลงนะ แล้วก็ เอ่อ ขูดขนที่หูอะค่ะ จะมีขนขนอ่อนนะ อันนี้ขูดเบาๆ ไม่ต้องไปแรงมือนะ นะ อ่ะ หมุนกล้องกันนิดนึง อ่ะ หมุนกล้องนะคะ แล้วก็มาเก็บข้างนี้จ้ะนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะไปที่หูนะคะ อันเนี้ย มาไล่เก็บรายละเอียดนะ ขนหน้า นะ ขนหน้าเราก็ค่อยๆนอนมีดนะคะ นอนมีด แล้วก็ค่อยๆเสยขึ้นเบาๆนะ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ใต้คางลงมานะคะ เหมือนกันเนี่ย เนี่ย ตรงไหนที่เราย้อนขึ้นได้เราก็ย้อนขึ้นไปค่ะ นะ บริเวณจรอย่าไปย้อนขึ้นนะจ๊ะ เลือดซิบนะ บริเวณจรเนี่ยต้องให้ขวางลงมาใน ระดับขนานกับหูจ้ะนะ โกน โกนขวางในขนานกับใบหูอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ่า แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงมุมนี้มุมนี้นะคะ คือเรารูปถ้ามันยังมีอยู่อ่ะ เก็บให้คุณลูกค้าเลย แต่เก็บรอบสองเนี่ยย้ำนะ คุณต้องใช้ความเบามือมากที่สุดเลยนะคะ ใบมีดโกนที่อุรุชาใช้เป็นใบมีดโกนด้ามเหล็ก มันมีความหนักอยู่ในตัวนะ อุรุชาชอบตรงที่ เราไม่ต้องลงน้ำหนักมือมาก ถ้าใช้เป็นใบมีดโกนที่เป็นด้ามสแตนเลสที่แบบเบาๆอ่ะนะ เราจะต้องลงน้ำหนักมือเยอะ อุรุชาไม่ชอบค่ะนะ ตอนแรกก็ตอนฝึกงานก็ใช้ใบมีดโกนด้ามสแตนเลสนี่แหละ มันรู้สึกไม่ค่อยโอเคอ่ะนะ ทำงานไม่ค่อยโอเค ก็เลยไปลองซื้อด้ามเหล็กมาใช้ พอใช้ด้ามเหล็กครั้งแรกชอบเลยค่ะ นะ อันนี้เป็นด้ามที่ซื้อใหม่ตอนเปิดร้านนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปลงน้ำหนักมืออะไรเยอะมากมายอ่ะ เบาๆขนก็ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ มัน มัน เอ่อ ตรง ตรงด้ามมันนะคะ นะ ตรงนั้นแหละมันช่วยทำให้เรา control น้ำหนักได้ดีนะ นี่ก็คือจุดที่อุรุชาชอบนะคะ อันนี้เราก็เก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้านะคะ ขนหน้าผากนะ ขนอ่อนอะไรต่างๆ เก็บดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะ เราก็เช็คดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดไหนบ้างนะคะ ที่มันยังไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็เก็บให้คุณลูกค้าให้เกลี้ยง การตัดผมถ้าเป็น barber เนี่ยจะต้องมีกันหน้าโกนหนวด ยกเว้นว่าคุณลูกค้าจะ ไม่ให้กันหน้าโกนหนวด บางท่านก็อาจจะแพ้ใบมีดโกนอย่างเงี้ยค่ะนะเขาก็จะไม่ให้กันนะ ก็อาจจะมีการแต่งหนวดนะคะ ส่วนถ้าเป็นวินเทจเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นการกันหน้าโกนหนวดนะ ก็จะเน้นเป็นการกันจรแต่งจร หรือว่าบางท่านอาจจะให้กันหน้า แต่ว่าให้แต่งหนวดอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่อุรุชาก็ทั้ง barber แล้วก็วินเทจนะคะ ก็จะถามคุณลูกค้าก่อน เพราะว่าแต่ละคนน่ะชอบไม่เหมือนกันไง ไม่ใช่ว่าจะเข้าร้านมาแล้วทุกคนต้องเหมือนกันไม่นะ ถามคุณลูกค้าก่อนนะคะ นะ ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าโอเคนะกันหน้าด้วยโกนหนวดด้วยครับนะคะอ่ะจัดไปค่ะนะ ถ้าลูกค้าบอกว่าอ่าไม่กันหน้านะครับอะไรเงี้ย เราก็ถามว่าเดี๋ยวกันจรให้นะคะ โอเคนะคะ ที่ปลายจมูกนี่กันให้คุณลูกค้าด้วยนะ นะ ปลายจมูกข้างจมูกนะคะ ใต้ตานะคะ เราก็ทำงานให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเก็บใบมีดโกนค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เป็นกำลังใจทุกท่านสู้ๆ บ๊ายบาย